สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกับพขรรุ่นเก่านะครับ เก่าแก่มากคนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันหน่อย เออสวัสดีครับพี่เบิร์ต สวัสดีครับพี่เบิร์ต
สวัสดีครับ
กำลังทำอะไรครับเนี่ย
ไปท่าครับไปเอา
ไปท่าเรือ
ท่าเรือครับโอลี่ครับ
อ๋ออันนี้อะไรจะล็อกตู้โอเค
โน่นหนัก
อ๋อล็อกตู้เรียบร้อยนี่ครับพขรเก่าอยู่อยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วครับ
เกือบ ยี่สิบปีแล้วมั้งครับ
เบ็ดเสร็จเลยนะโอ้โหอยู่มานานชื่อจริงชื่อ
ชื่อจริงธงชัยครับ
นามสกุลด้วย
เอ่อชื่อชื่อชื่อนิรันดร์ครับผม
เออชื่อนิรันดร์โอเค
<laughs> หล่นใส่รถเก๋ง
อ๋อจะหล่นใส่รถเก๋งนี่ครับรุ่นเก่า
ใช่
เก็บกวาดเม็ดกวาด เม็ดกรวดนะเม็ดกรวดที่ติดมากระตู้ แล้วปีนี้เป็นไงครับสุขภาพ
โอเคอยู่ครับ
ยังโอเคอยู่เนาะโอเคยังหนุ่มยังสู้ไหวเอ๊กำลังจะไปท่าเรือครับ
สู้สู้ไหวอยู่ครับ ครับ
ติดแค่ไหนก็ไม่กลัว
ไม่กลัวครับ
มือหนึ่ง ไปและกำลังพร้อมเดินทาง
เดี๋ยวล้างมือก่อนแป๊บนึง
ล้างมือเอาล้างไงอ่ะ
โอ้นี่ไงครับ
อ๋อ มีกระปุกน้ำยาอยู่ใกล้ๆตัวนี่เองโอ้ไอเดียดีมากเลยครับนี่
เนี่ย นี่ อ่า <laughs>
เจาะไว้ข้างบันไดเลยขึ้นรถอะไรก็ฉีกปั๊บปั๊บ แล้วทำไงต่อ
อ่ามีน้ำ
อ๋อ มีท่อตรงนี้อีก
มีน้ำส่วนตัว
น้ำส่วนตัว โอ้น้ำแค่นี้พออาบไหมเนี่ย
ไม่อาบ
ไม่อาบเอาล้างมืออย่างเดียว
แต่ข้างหลังมีมีอาบ
เอาโอเคครับเดินทางปลอดภัย
ครับขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับ